อ่ะมื้อนี้เนาะเฮาสิมาหา คุณครูคุณครูพองพอง
คุณครู ครับ
สิมาบอกเลขลับอิสราเอล
ครับสิเร็ว
ว่างวดนี้ได้มาตัวใดแน่
แมนที่มาสอนนักเรียนนี่มื้อนี้
ประจำวันที่
นะครับที่มาสอนนักเรียน
ครับ
นักเรียนรายงานตัวหน่อย
รายงานตัวหน่อยมีใครมาบ้าง
เด็กหญิงอะไร
เพชรพารวยค่ะ
เด็กชาย
เออ
เด็กชายคนกับช้างครับ
คนกับช้าง
อ๋อ
Khon Surin TV ครับ
มื้อนี้ที่มาสอนนักเรียนมื้อนี้คือมาหน่อยแห่นักเรียนนี่
เออนักเรียนมาหน่อยมื้อนี้
นักหน่อยมาเรียนมา3คนเองหน่อย
ครับ
เอาที่สอนนะพี่น้อง
มื้อนี้สอบตก
รับอิสราเอลนะครับในวันที่16นะครับผม
เออ
เอา
16
กคว่ะโอ้คุณครูก็ลืมมือลืมวันกันคุณครูนี่ก็ได้
ครับผม กค
รับ อิสราเอลเด้อนักเรียนเด้อ
ครับ
งวดนี้คุณครูก็มั่นใจ รับอิสราเอล
อืม
ตัวเดียวเลย นักเรียน เตรียมตัวยังนักเรียน
เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวแล้ว
พร้อมเนาะ
เตรียมตัวเตรียม
ครับผม
ยาสมุนดินสอจด
กระเป๋าครับ
นักเรียน คุณครูชัดเจนนะ
ชัดเจนโอ้บักใหญ่เลยครับ
ชัดเจนไหมนักเรียน
โอ้58 58 582
เอา 582นะนักเรียนเนาะ
โอ้
ให้คุณครูตัดให้ไหม
คุณครู ตัดให้ได้คุณครู
คุณครูตัดให้นะ
ครับ
5 2 5 8แล้วก็82
โน่ตัดสองโต้ให้พ่อมาเลยนี่
ครับ
วงกลม
ดูเด่นเลยบอกคุณครูนี่เด่นเลยบอกฮะ
คุณครูเรียน
เด่น เด่นโอ้เด่น582แล้วก็
ครับ ชัดเจนไหมนักเรียน
52แล้วก็
รับอิสราเอล3 ตัวหางเดียวเม็ดเดียวเด้อ
82 ครับ
582เห็นไหมครับ
ครับ ชัดเจนครับ
2ตัว52 58 82
ครับ ครับ ครับ
ชัดเจนไหม
ชัดเจนชัดเจน
เชิญเลยครับ
โอเคนะนักเรียนเนาะ
ครับครับครับ
ไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อ
ครับผมขอบคุณ
โชคดีครับ
คุณครูครับผม
ขอบคุณครูนะครับ
โชคดีครับผ
ครับขอบคุณคุณครูครับ
ม
ขอบคุณคุณครูนะครับคุณครู นี่นะครับผมชัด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 นี่แคปไว้แคปไว้ครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ